นี่มาถึงบ้านนี้นะ ที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือนะ ก็หลังเล็กๆนะโอ้โห จะพังแหล่ไม่พังแหล่ มาเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน อยู่กี่คนเนี่ยบ้านเนี่ย
เจ็ดคนค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
บ้านเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อแล้วเนี่ยคือบ้านหลังเนี้ย
ค่ะ
อยู่เจ็ดคน
ค่ะเจ็ดคน
เออ แล้วก็ตอนนี้มีสี่แล้วก็แฟนโยมเป็นห้า
ค่ะ
แล้วก็ลูกอีกสองคนเหรอ
ค่ะ
อ๋อลูกทั้งหมด
แม่แม่คนหนึ่งแม่เขาไปอยู่ไปไปกรุงเทพ
ก็คือลูกสี่คน อ๋อลูก
แม่ของหนูเองสี่คน
สี่คนนะ แล้วตอนนี้แล้วแล้ววันนี้แฟนไปไหน
ไปทำงานค่ะ
อ๋อแฟนไปทำงาน ไปทำงานที่ไหนเอ่ยแฟนทำงานที่ไหน
อยู่
อะไร
ก่อสร้าง
ของก่อสร้างนะอ๋อ แล้วแล้วโยมได้ทำงานไหม
ก็ทำกับแฟน
อ๋อแต่วันนี้
ก่อสร้างเหมือนกัน
ก่อสร้างแต่แต่วันนี้อยู่
ค่ะ
อ๋ออยู่ แล้วลูกสี่คนเลยเหรอ
ค่ะลูกสี่คน
อ๋อแล้วเรียนหนังสือไหม
เรียนค่ะ
เรียนที่ไหน
เรียนวันเลิกบุญมีเนี่ยค่ะ
อ๋อ โหเหมือนจะมันจะเหมือนจะหักเลยนะ <laughs> อ๋อ แล้วฝาตรงนู้นก็ฝาตรงนู้นก็นนไม่มีนะ
อืมมันหลุดลมตี
อืม
ห้องน้ำค่ะข้างหลังเป็นห้องน้ำ
ไหน ห้องหลังไปห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำเหรอ
ระระวังนะตรงนั้นหักเนี่ยระวังหัก
อ๋อไม้หักระวังระวัง นะ อ๋ออันนี้ห้องน้ำเหรอ
ค่ะ
อ่า ใช่ อืม ก็ใกล้จะหักแล้วนะ
ใช่
นะ ฝนตกก็รั่วหมดเลยอยู่เนี้ยฝนตกแรงๆอ่ะ
เปียก เปียก
ฝนตกสาดนะ
เมื่อวานเปียกหมดเลย
อ่า
สาดเขาหมดเปียก
อืมแล้วจะนอนกันยังไงเนี่ยเจ็ดคน
ก็นอนห้อง
เนี่ยนะ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันด้วยกันนะ
อยู่ด้วยกันหมด
อืมอาตมามาจากวัดเจ็ดในนะก็ได้รับ เรื่องจากโยมศักดิ์เนี่ยนะบอกว่าเออ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาก็มาเล่าให้อาตมาฟังนะบอกว่าอยากให้อาตมาเนี่ยหรือพระอาจารย์เนี่ยมาช่วยเหลือหน่อย นะดูจากสภาพก็สมควรนะที่จะต้องช่วยเหลือ นะก็แย่จริงๆนะ นั่นเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวมีสิ่งของมาช่วยนะ อ่า อ่าข้าวสาร อ่า ข้าวสารเอาไป อ่าข้าวสาร อ่าเอาข้าวสารไป ห้าถุง อ่าห้าถุง อ่าต่อไปน้ำดื่มนะน้ำดื่มนะอ่าน้ำดื่ม น้ำดื่ม
ตั้งอย่างนี้
น้ำดื่มอ่าน้ำดื่ม อ่าน้ำดื่ม น้ำดื่มห้าแพ็ค อ่าไข่ไก่ อ่าไข่ไก่นะ สองแพ็คเลยนะอ่าเอาไว้เจียวให้ลูกนะอ่าชอบกินไข่ไหม อ่า ปลากระป๋องนะอ่าปลากระป๋องยี่สิบ อ่ามาม่าหนึ่งลัง นมมาอ่าเอานมมาให้เด็ก นี่นะ ชอบกินนมกันไหมชอบไหมอ่าไว้ในสัตว์นี้ อ่านมเอานมมาอีกนมมาเยอะๆเด็กเยอะ เอานมมา เอานมมาอีก นี่นี่เอานมมาให้เด็กกินได้เยอะ อ่าอันนี้เงาะกระป๋องนะ อ่ามา อ่าต่อไปซอสอ่าซอส น้ำมัน น้ำมันนะ อ่า น้ำปลา ซอสน้ำปลา อ่าน้ำตาลนะอ่าน้ำตาลสามกิโล อ่าวุ้นเส้นอ่าวุ้นเส้นเอาไว้ อ่า หมูหยองอ่ะหมูหยองปลาเถอะเร็วรับเร็วเร็ว อ่าปลาเค็ม อ่าปลาเค็ม กุนเชียง กุนเชียง อ่าน้ำพริกนะนี่น้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดง เอามา อ้าวขนมเอาชอบขนมไหมอ้าวเอาขนมไปอ้าว
ขอบคุณครับ
อ่าขนมไปกินกัน อ้าวผงซักฟอกนะ ห่อใหญ่เลยเอาไว้ใช้ อ้าวสบู่ อ่ายาสีฟันแปรงสีฟัน น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานอ้าว ยุงเยอะนะยากันยุงด้วย เออเยอะไหม เยอะไหมโยมฮะ เยอะนะ เอออ่าโยมสักขอตังค์หน่อย เดี๋ยวให้ตังค์เอาไว้ใช้นะ เออให้ตังค์เอาไว้ใช้สองพันเอาไว้เสีย ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็เอาไปเลี้ยงลูกเอาไปไปเรียนด้วยนะเดี๋ยวรับเงินเอาไปให้แม่หน่อยเอาแบมือลูกอ่าเอาไปสองพันนะ อ่าไปเอาไปใช้นะโยมนะ ก็พอบรรเทา ความทุกข์ไปได้นะโยมนะอืม นะก็มามาช่วยนะอ่ามาช่วยโยมขอบโยมขอบคุณโยมศักดิ์ด้วย เออเขาเขาสามาเออเขาบอกให้อาตมามาช่วยนะ
ขอบคุณนะคะสท
อืมเอาละเดี๋ยวไปก่อนนะโยมนะ
ค่ะ
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงต่อไป